อันนี้ชิมแคบหมูกับน้ำพริกฟรีใช่ไหมคะ มาเลยดีกว่าไป
จูนพากิน
และแล้วก็กลับกันมาอีกครั้งนึงนะคะ กับงานวัดไร่ขิงประจำปี 2568 ในคลิปนี้เนี่ยจะพาไปตะลุยกินในงานนี้กันนะคะ และอย่าลืมมานับกันนะคะว่าจูนเนี่ยกินได้เป็นทั้งหมดกี่ร้าน บอกเลยว่ามีแต่ร้านน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะในปีนี้ ร้านแรกนะคะ จัดมาที่ทอดมันกันก่อนเลยกับร้านสุภชัยทอดมัน ถือว่าเป็นร้านทอดมันที่ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ขนาดตอนหายฟูแล้วนะคะ ยังชิ้นใหญ่อยู่เลย เมนูนี้เนี่ยเหมาะจะกินเล่นก็ได้หรือกินคู่กับข้าวสวยเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะ ที่สำคัญเลยเนี่ยแตงกวาสามารถตักได้ไม่อั้นเลยค่ะและถัดมานะคะ มาที่เมนูแซ่บๆกันบ้างกับเมนูยำหอยนางรมกับร้านเจ้าแม่ยำหอยนางรมนะคะ หอยสดตัวใหญ่ไม่เมือกไม่คาวแถมรสชาติยำเนี่ยก็คือจัดจ้านมากๆเลยค่ะ เจอที่งานไหนเนี่ยต้องจัดทุกรอบเลยนะ และร้านนี้นะคะจะบอกว่าเป็นร้านแคบหมูที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยค่ะ ไม่ได้แค่ใหญ่กว่าหน้าแค่อย่างเดียวนะคะ ก็คือยาวเกือบทั้งตัวจูนแล้วค่ะทอดกันแบบสดๆร้อนๆกันในงานนี้เลยนะคะใครที่ชอบกินแคบหมูเนี่ยไม่ว่าจะเอาไปกินคู่กับน้ำพริก หรือจะเอาไปเป็นของฝากเนี่ยก็คือร้านนี้เหมาะมากๆค่ะ และยิ่งพอได้กินตอนที่เพิ่งทอดมานะคะ ในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยจะมีความหอมและก็กรอบมากกว่าปกติค่ะและนอกจากนี้นะคะ ในร้านนี้เนี่ยเขายังมีเป็นน้ำพริกหนุ่มแล้วก็น้ำพริกเผาให้เลือกเอาไปกินคู่กับตัวแคบหมูด้วยค่ะ และถัดมาเนี่ยไม่ใกล้ไม่ไกลกันนะคะ จะเป็นร้านหางหมูอบโอ่งอบกันแบบสดๆร้อนๆในงานนี้เลยค่ะ แต่ว่าเป็นการอบอยู่ในโอ่งนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าหนังหมูเนี่ยโคตรกรอบเลยค่ะ ตอนกัดไปเนี่ยก็คือแตกในปากแล้วก็จะมีชั้นมันแทรกออกมานะคะ แบบจุยซี่มากๆ ใครที่ชอบความกรอบของหนังหมูเนี่ยแนะนำให้ลองจัดกันเลยนะคะและร้านที่จูนสัมภาษณ์ไม่ได้หนึ่งร้านเลยเนี่ยนั่นก็คือร้านโคตรเกี๊ยวค่ะ ก็คือที่ร้านนี้นะ จะมีทอดมันกุ้งแล้วก็เกี๊ยวกุ้งเป็นเมนูของกินเล่นที่สามารถกินได้ไม่มีเบื่อเลยค่ะ และอากาศในประเทศไทยในช่วงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเดินไปต้องหาน้ำกินไปจริงๆส่วนขอแนะนำร้านน้ำเลมอนสดของหนึ่งสตรีทฟู้ดเลยนะคะ มีทั้งแบบธรรมดาหรือแบบเพิ่มครีมชีสได้ด้วยค่ะ เดินมาร้อนๆเนี่ยเจอน้ำเลมอนสดเข้าไปนะคะ รับรองว่าสดชื่นแน่นอน และไหนๆก็มาตะลุยกินแล้วทั้งทีเนี่ยร้านยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่างอันนี้นะคะจะเป็นเมนูหมี่คลุกไก่ฉีกค่ะ ในร้านนี้เนี่ยเขาจะมีให้เลือกทั้งแบบ original ธรรมดาไม่เผ็ดนะคะ กับแบบเพิ่มแซบที่จะมีความเผ็ดแซบขึ้นมา ก็จะมีเป็นเมนูหมูปลาร้าด้วยนะคะย่างกันแบบร้อนๆในงานนี้เลย จะบอกว่าตอนที่ไปยืนรอคิวเนี่ยก็คือย่างกันแทบไม่ทันแล้วนะคะ so hot มากๆตัวหมูเนี่ยว่าย่างมาแบบฉ่ำๆน่ากินแล้วนะคะ พอได้ห่อผักแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มปลาร้าเนี่ยเฮ้ยมันแบบอร่อยมากอะถ้าใครที่ไม่อยากรอคิวนะคะ แนะนำว่าเดินไปจองกันไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ที่เป็นกระแสกันสุดๆในช่วงนี้เลยเนี่ยเห็นทีน่าจะเป็นช็อกโกแลตดูไบอันนี้นะคะ ในงานวัดไร่ขิงอันนี้เนี่ยจะบอกว่ามีหลายร้านให้เลือกเลยนะคะ ถูกจริตร้านไหนเนี่ยก็แวะไปลองกันได้เลยหรือถ้าใครที่มีร้านเด็ดประจำเนี่ยคอมเมนต์มาบอกจูนกันหน่อยนะคะ และถัดจากขนมโกอินเตอร์กันแล้วนะคะ มาที่ขนมไทยๆกันบ้างกับเมนูขนมต้มค่ะ ก็คือห่อปั้นกันส ดๆที่หลังร้านนี้เลยนะคะ ให้เห็นกันแบบจะๆไปเลย และหลังจากที่เขาต้มเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอามาคลุกกับตัวมะพร้าวอ่อนนะคะโปะมาในกล่องเนี่ยให้มาเยอะมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูสุดโปรดของจูนในวัยเด็กเลยนะคะร้านนี้เนี่ยทำมารสชาติถูกใจจูนมากๆค่ะ และในงานนี้นะคะ จะบอกว่านอกจากของคาวจะเยอะแล้วเนี่ยเมนูของหวานนะคะ มีให้เลือกตรึมเลยอย่างเมนูของหวานที่เป็น feel แป้งเค้กที่จะมีความนุ่มฟูนะคะ ก็จะมีทั้งชิฟฟ่อนไส้แตกที่มีให้เลือกหลากหลายไส้หลากหลายหน้าโดยเฉพาะไส้ครีมชาไทยมะพร้าวอ่อนนะคะ สุดปังเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเมนูขนมสาลี่นะคะ มีแบบหลากหลายหน้าเลยค่ะที่ร้านนี้เนี่ยสโลแกนว่าแบบเป็นสาลี่ยุคใหม่นะคะ กินไปแล้วเนี่ยรู้สึกไม่ฝืดคอโดยส่วนตัวจูนหลังจากที่ได้ลองชิมนะคะ ก็คือจะมีความนุ่มฟูเหมือนฟองน้ำเลยค่ะ ส่วนเรื่องรสชาติเนี่ยก็คือถูกจริตจูนอยู่นะ feel แบบเหมือนกินเค้กที่จะมีความนุ่มฟูนะคะ ส่วนกลิ่นและรสชาติเนี่ยก็คือจะเหมือนขนมสาลี่ค่ะ ได้หนึ่งความนุ่มฟูไม่แพ้กันเลยนะคะ ต้องยกให้ตัวนี้เลยค่ะกับขนมเค้กไข่ไต้หวันนะ อันนี้เนี่ยจะเป็น feel หอมกลิ่นไข่ค่ะ ส่วน texture ความนุ่มนิ่มเนี่ยก็คือพอๆกับขนมสาลี่เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ก็คือตัวเค้กไข่เนี่ยเขาจะตัดมาชิ้นใหญ่กว่านะคะ จะดูนุ่มเด้งดึงมากกว่าค่ะได้หนึ่งร้านที่นุ่มไม่แพ้กันนะคะ ขอยกให้ร้านเปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นเลยค่ะ ในงานวัดไร่ขิงนี้เนี่ยเขาออกเป็นเมนูใหม่มาด้วยนะคะ จะเป็นชิ้นเล็ก ๆ แบบพอดีคำเลยค่ะ ด้านนอกนี้เนี่ยเขาจะเคลือบ glaze มานะคะ feel จะคล้ายๆกับเคลือบน้ำตาลมาค่ะ นุ่มแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยนับกันได้ไหมคะว่าจูนกินไปทั้งหมดกี่ร้านและอย่าลืมมาเดินเล่นกันที่งานวัดไร่ขิงนะคะ มีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 22 เมษายนนี้เลยค่ะ